รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
<laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมืออาชีพนะครับ พบกันทางททบห้า เอช ดี วัน กฎหมายเลขหนึ่งแห่งนี้อยู่กับผมเข้มมณฑลดำเนินรายการเช่นเคยครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาอยู่ที่เดือนฉายรีสอร์ทห้องพักหรูที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ มีบริการห้องพักหลากหลายรูปแบบเลยนะ มีทั้งแบบภายในอาคารแบบกระโจมแบบนี้ แล้วก็แบบแพติดแม่น้ำกันด้วยเอออยู่ริมฝั่งแม่น้ำแควน้อยนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญคือมีบริการใครที่อยากจะล่องแพไปชมความสวยงามของธรรมชาติสองฟากฝั่งแม่น้ำแควน้อย โอ้ยล่องได้เลยสบายใจมากเลยคุณผู้ชมครับผม แต่ว่าวันนี้มีสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านี้รออยู่ด้วย จะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามรับชมได้ในรายการช่วงนี้เลยครับผม ไปเลย
สวัสดีครับผมนะฮะพวกเรานักรบจิตอาสานะครับผมนะฮะวันนี้เรามากันถึงที่นี่เลยนะฮะบ้านพักฉุกเฉินดอน
เมือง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 
แน่นอนครับวันนี้เรามากันถึงที่นี่แล้วเนี่ยนะครับผมเราได้นำดนตรีนะครับนะฮะนะครับมาร่วมแจมกับพี่ๆนะฮะสายบุญนะครับ
จ้ะ ครับผม
นะฮะที่วันนี้เขานำอาหารมาให้น้องๆได้รับประทานกันนะครับทั้งของหวานของคาวครบถ้วนขนมไอ้ตบไอ้ตบ ไอศครีม แล้วก็รู้สึกว่ามีไอ้เม็ดเม็ดมะแม่งเม็ดมะเมี่ยง
เม็ดมะม่วงเหลือแล้วแล้วก็แบบว่าขายไม่หมดก็เลยเอามาแจกหมดเลย
พอฉีกมาโอ้โหนี่กิน
หอม
หืมหืม
หอม
หืน
อร่อยของเขาอร่อย
อร่อยเลยครับผมอ่านะครับผมนะวันนี้
แล้วแล้วใครมาด้วยเนี่ยเอาออกมาดิโอ้โห
เอา เด็กไก่เนี่ย โอ้โห
มาช้านะเนี่ยนี่เขาถึงกันตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งมา
เออ เออ
ลูกลูกไข่หลังเต้าเนี่ย
ลูกตาเหรอใคร
โอ้โห
ทีมงานทีมงาน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่เป็นเป็นทีมงานคนหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้เราพร้อมแล้วงั้นเราพาทีมงานคนนี้ไปป่วนในงานไอ้ไม่ใช่ไปช่วยเขาเตรียมงานเขาข้างในดีกว่าว่าตอนนี้มีอะไรน่ากินแล้วก็เราจะไปเตรียมพร้อมร้องเพลงรอไปเลย
ไป
เอาละครับตอนนี้เราก็มาดูบรรดาแม่ครัวต่างๆนะกำลังเตรียมอาหารเพื่อไปเลี้ยงน้องๆครับเชิญทางนี้เลยครับผม
มาตรงนี้เลยค่ะพลาดไม่ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นอะไรที่แบบว่าเด็ดมากเลย
ทำอะไรครับตอนนี้คะ อะไรคะ
เด็ดค่ะ ตอนนี้กำลังทำน้ำส้มตำไว้ค่ะ อันนี้ขายขวดละสามสิบบาท จะบอกว่าแบรนด์ของเราเนี่ยเป็นปลาร้าที่ต้มสุก
อันนี้ทำเมนูอะไรคะ
ตีนไก่ทอด
ตีนเหรอคะ
น่องไก่
อ๋อน่องไก่ทอดนี่ทอดอะไรเอ่ย
เป็นไฟ เธอด้วยปวดช่วยจับหน่อยอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลอย่าให้เธอเที่ยวไปก่อกวนชมดวงใจความรัก
ค่ะก็สำหรับกิจกรรมอาสาวันนี้นะคะ ก็จบลงด้วยดีนะคะ พวกเรากลุ่มอาสานะคะ ก็รวมตัวกันมานะคะสำหรับวันนี้เรานำอาหารนะคะมาเลี้ยงให้กับน้องๆที่บ้านพักฉุกเฉินดอนเมืองนะคะ ก็มีส้มตำไก่ทอดข้าวเหนียว ขนมจีนฮัทดอกปูอัดไข่หวาน ไอศครีมนะคะ แล้วก็วุ้น เม็ดมะม่วงด้วยใช่ค่ะ แล้วก็เค้กกล้วยหอม น้ำอัดลมนะคะ ก็ประมาณนี้น้ำส้มอ่านี่คือปัจจัยหลักเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ ที่ร่วมบุญกันมา ช่วยกันคนละเล็กละน้อย จนทำให้น้องๆอิ่มมากๆสำหรับวันนี้ แล้วก็ขอบคุณทีมน้องเข้มด้วยวันนี้นำดนตรีมาเล่นให้กับน้องๆได้สนุกกันนะคะ ของอื่นๆที่น้องเมย์นำมาวันนี้แล้วก็เพื่อนๆร่วมบริจาคมานะคะ เราก็ส่งมอบให้กับบ้านพักฉุกเฉินเรียบร้อยไปแล้วนะจ๊ะขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ของบ้านพักฉุกเฉินดอนเมืองด้วย ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครั้งนี้เรามากันที่บ้านพักฉุกเฉินดอนเมือง ส่วนครั้งต่อไป เราจะไปมอบความสุขแบบนี้ให้ที่ไหนอีกติดตามได้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ที่ยักษ์คิ้วสตูดิโอกันด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับอาจารย์ไพเราะนะคะ จากโรงเรียนขนมอบนานาชาติเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีขนมอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมตามคำขอนะคะก่อนอื่นต้องขอแนะนำโรงเรียนของเราก่อนนะคะ โรงเรียนของเราตั้งอยู่เลขที่ เก้าสองศูนย์ ถึง เก้าสองสอง ถนนพหลโยธิน ติดกรมการขนส่งทางบกนะคะ วันนี้ก็มีคนขอมาเหมือนกันอยากจะได้ขนมไปทานกับกาแฟ หรือทำเปิดร้านกาแฟแล้วขายขนมแล้วเก็บได้นานเอาละค่ะวันนี้ก็จะมาทำนะคะ mix fruit cookie ค่ะจะมีส่วนผสมสองส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนของตัวคุกกี้นะคะคุณผู้ชมคะ หลังจากที่เราตีเสร็จเราก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งด้วยพายยางนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันดีจะเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เราก็เอาที่ตักไอติมก็ได้ หรือว่าคุณจะใช้ปั้นจากมือเลยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มากดนะคะ ให้เป็นหลุมค่ะ เพื่อจะใส่ผลไม้นะคะ ก็เอาผลไม้ที่เราหมักไว้เนี่ยมาใส่เลยค่ะ ก็ใส่ตรงกลางนะคะ ปริมาณตามชอบก็ให้พอเหมาะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปเข้าเตาอบนะคะ ที่อุณหภูมิประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเจ็ดสิบ องศาฟาเรนไฮต์นะคะ ใช้เวลาการอบประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาที แล้วแต่ว่าขนาดเล็กใหญ่นะคะ คุณผู้ชมคะ ขนมคุกกี้ผลไม้ของเรานะคะ ก็ไม่ยากนะคะ และน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน ถ้าอยากจะเรียนหลักสูตรคุกกี้นะคะ เราก็มีเปิดหลักสูตรคุกกี้ สาม วันมีถึง สิบ ชนิดด้วยกัน มีหลากหลายเลยนะคะ มีทั้งเนย มีทั้งช็อกโกแลต มีหลายอย่างให้เลือกนะคะ ก็อันนี้เรียนแล้วสามารถทำขายได้ แล้วเก็บได้นานด้วย มาขายทางออนไลน์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีหลักสูตรขนมปังกรอบหน้าต่างๆ เรามีถึง ยี่สิบ หน้าเลยล่ะ หน้ากระเทียมหน้าเนยหน้าหนึบหน้าสารพัดนึกเลยนะคะ ซึ่งขายดีมาก นักเรียนเรียนไปบอกขายดีมากเลย แล้วก็ไม่เสียและกำไรดีนะคะ แล้วก็จะมีพวกเค้กอะค่ะ เค้กที่ทำเป็นคัพเค้กก็กำลังนิยมนะคะ เป็นเค้กถ้วย แบบว่าจะเป็นกล้วยหอม หรือว่าจะเป็นมันม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใบเตยมะพร้าวอ่อนอะไรก็มีเยอะ ก็มีหลักสูตรแยกออกเป็นเค้กล้วน คุกกี้ล้วน พายล้วน ขนมปังล้วน หรือจะเป็นหลักสูตรเบเกอรี่เปิดร้าน มีครบทุกอย่าง คุณผู้ชมโทรเข้ามานะคะ มาปรึกษาอาจารย์ได้เลย แล้วก็ขนมวันนี้ก็จัดให้ตามคำขอแล้วคิดว่าคงเป็นที่ถูกใจของทุกท่านเลยนะคะ เอาละค่ะ โทรเข้ามาที่หมายเลขนะคะ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง ห้า หก เก้า สอง ถึง เก้า สาม และ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หก เก้า สี่ ห้า หก ห้า ค่ะ หรือจะดูในทางเว็บไซต์หรือ อินสตาแกรม ของโรงเรียนขนมอบ เฟซบุ๊ก ขนมอบนานาชาติก็มีนะคะ โทรมากันได้แล้วก็มาปรึกษาได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของโรงเรียนขนมอบนานาชาติก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ แป้งเค้กตราริบบิ้น แป้งขนมปังตรายานอวกาศ แป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ แป้งอเนกประสงค์ตรากบ โชคชัยสี่รักษาสัตว์โดยนายสัตวแพทย์เล็กอัศวพลังชัย ศูนย์ สอง ห้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด เดือนฉายรีสอร์ท ห้องพักติดริมแม่น้ำแควใหญ่จังหวัดกาญจนบุรี ศูนย์ สาม สี่ ห้า ห้า หนึ่ง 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 ปทุมคาเฟ่ ร้านอาหารและเครื่องดื่มสไตล์ลอฟต์ ติดริมถนนสตรีวิทยา สอง ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า สี่ หก สี่ แปด เจ็ด
เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วครับคุณผู้ชมนะฮะใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวมาพักผ่อนแบบนี้แบบใกล้ชิดธรรมชาติ อยู่ท่ามกลางต้นไม้สายน้ำแบบนี้เชิญได้เลยนะครับ ที่เดือนฉายรีสอร์ทจังหวัดกาญจนบุรีเออสำรองที่พักได้เลย หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้ รีบโทรมาจองกันนะจ๊ะบอกเลยว่ารีบมา แล้วกลับมาติดตามรายการได้ใหม่นะครับในครั้งต่อไปผ่านทางช่อง ที จี เอ็น ไทยทีวี Global Network หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกนะครับ วันนี้ผมเข้มทนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย